สวัสดียามมื้อเช้าครับ เมื่อวานฝนตกบึ้มๆหมดมื้อเลยครับ บ่ทันได้เซาอยู่ฝนก็เลย โอ้ยนึกว่าเซาตกแล้วก็บ่ทันได้เซาอยู่ สิเซายามใดบุนี่ มันเข้าหน้าหนาวแล้วยังตกอยู่ฝนก็เลย ไก่มาอยู่ข้างหลังเบิดแล้วครับบาดนี้ วางเขาไว้ทางหลังมันมาทางหลัง เขาล้มระเนระนาดไปหมดเลยครับ บ่ทันออกรวงอยู่เขาก็เลย บ้านหลังนั้นบุญเฮ็ดแล้วล่ะ หลังอยู่นี่ใกล้แล้วล่ะ ปลาสวายหลายคักน้ำก็สิลดลงแล้ว ปลาสวายมีแต่โตใหญ่ๆครับบัดนี้ โตเป็นโล แป๊บเดียวน้ำลดลงอะ เป็ดตัวหนึ่งข้ามฝั่งไปทางบุญ ไก่น้อยมาบีแล้วบาดซุมหมู่นี่ไก่แม่ตัวนี้ ไก่แม่สี่ตัวมันมาเรือนเพิ่นแล้ว เรือนหลังนี้เพิ่นก็สิใกล้แล้วแล้วแล้ว ตัดหญ้าแปลนเอิดเติดเลย บ่ถึงสองอาทิตย์หรอกครับเดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นอีกเดี๋ยวก็ตัดอีก ไก่ก็เริ่มเหลือบ่หลายแล้วครับพวกซุมเจ็ดเดือนแปดเดือน นี่ก็สิย่างเข้าแปดเดือนแล้วหมดเดือนนี้ไก่ อืมอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ถนนหนทางข้างผม นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้ก็ โตแม่กับโตเนี่ย หนึ่งสองสามตัวแม่เจ็ด ตัวเถิก ตัวเถิกสาม ตัวแม่เก้านี่กลุ่มนี้กำลังใหญ่นี่กลุ่มนี้ก็สี่เดือนนี่ครับนี่ เป็นเยี่ยครับนี่ตัวเถิกเป็นเยี่ยสามตัว นอกนั้นเก้าตัวตัวแม่ นะครับแม่หนึ่งมันสิให้ตัวเถิกแค่ซ้ำนี่แหละครับสามตัวเต็มที่ สามตัวเน้นๆ อันนี้คอกนี่ก็ได้ลูก อยู่นี่เก้าอยู่ปุ่นเอาไปฝากตัวอื่นเลี้ยงอีกสิบตัว ตุยไปสามแมวกัด เหลืออยู่เก้าตัวทั้งนี้ทั้งบุญเหลืออยู่เจ็ด ห้องนี่เก่งครับเนี่ย คอกพีมัน คอกผู้เกิดมันเอาไปโคราช แม่นมันตีชนะสี่หาเทียแล้วบ่ครับเนี่ย เทียละเจ็ดนาทีสิบห้านาที ห้านาทีของเนี่ย ลำใหญ่ ตีแม่นตีเจ็บ ของนี่กำลังงามเนี่ย ของนี่เป็นเยี่ยแม่มันตุยไปแล้ว ของพีมันกับ นี่จะโตจริงๆ นี่สองตัวนี่มัน ล่อกันเองครับเนี่ยสองตัวเนี่ย เนี่ยก็บอกเนี่ย สองโลหาครับนี่สองสี่สองหาเนี่ย หูล้วนๆเลยครับนี่ สองตัวนี่ ตีแม่นซ้ำแม่สองตัวนี่ตีดีตีแม่น มันหลงกันยังไงบุนี่ครับ มันไปล่อกันอยู่ในป่าพุ่น เขาไปเห็นบักนี่นอนเลย บักอันนี้ยางเซ่แนงหน่อย นี่บักแดง ข้อบักนี่ มีบักนาซีดมันเอาไปแล้วกับบักไอ้เหี้ยเข้าแล้วกับบักไอ้ สาตัวนี้ตัวหนึ่งข้อมัน แล้วบักแดงอีกตัวหนึ่งเข้าไปป้าแล้ว จับบ่ได้ จับบ่ทัน นี่ซุ้มนี่ไก่ร้อยงามๆครับนี่ เนี่ยสองโลหาครับสองโลสี่สองโลหานี่ซุ้มนี่ไปพุ่นละครับสองโลหก นี่ตัวหนึ่งร้อยสูงๆครับนี่ ใกล้เจ็ดเดือนครับนี่ เจ็ดเดือนนี่ ย่างเดือนที่แปดครับนี่ นี่บักนี่บักแดงหน่อยครับนี่บักนี่สิ ตามงูมูอยู่นี่บักนี่อยู่ประมาณสองผมว่าสองสามนี่แหละ เนี่ยผมว่าสิเก่งเนี่ย เป็นตะปิ้วปิ้วดีเนี่ยครับลักษณะมัน เนี่ย มันเป็น งามๆเล็บดำสองขาง อยู่ประมาณสองโลสามผมว่าเนี่ย อาสิเร็วดีครับเนี่ย บักแดงตัวนี้ ลอยงามๆครับเนี่ย ตัวหนึ่งมันจับบ่ทันมันออกไปข้างนอกแล้ว อีกสองตัว อีกสองตัวอยู่ในเล้าพุ่นครับ นี่ครับบักเข้านี่ครับ บักเข้าไล่งามๆ แล้วก็บักสาครับ บักสาปีกแวง ไก่หนุ่มกับเหลือซ้ำนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ